ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้งานเยอะ งานเยอะ ต้องแบกรับปัญหา แบกรับภาระค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ ใครคิดที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศมีโอกาสได้ไปนะคะ การทำงานต่างประเทศมีโอกาสสำเร็จ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานจากต่างประเทศ วันนี้คุณอาจหลายๆคนอาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวไปทานข้าวนะคะ ไปทำบุญนะคะ ทำบุญเสริมดวงนะคะ ทำบุญโลงศพ หรือบริจาคโลหิตสภากาชาดไทยดีนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้เลขท้ายบัตรประชาชนแล้วก็เลขที่บ้านให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีม่วง สีแดง สีม่วง สีแดง แล้วก็สีน้ำตาลให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็ อ่า สองหนึ่ง นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ สองหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ